ฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็น
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว หอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถาน อ้ายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาหาเขา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ อ้ายกลืนน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมัน ห่อมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกลาใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มีน้องยืนส่งทาง หากบอกลาใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อ ลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแน่ อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มี น้องยืน ส่งทาง สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี้
20 ปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉัน เพลงของเธอ เพลงของเราชุดที่ 1 บนความลงตัวที่แตกต่าง วันนี้มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดทั้งอัลบั้มได้ที่ ดอกจัน 123 7050
โอ้สุดยอดมากนะที่จบไปครับผมกับเพลงของหมั้นเป็นของขวัญของพี่ไผ่_พงศธรนั่นเองนะครับเดิมเนี่ยพี่สอนสินชัยร้องเอาไว้นั่นเองนะฮะ
เวอร์ชัน lyric นี่ตอนนี้2,300,000แล้วนะ
ครับผม โอ้สุดยอดมากนะต้องถามพี่ดอกอ้อฮะในเมื่อเป็นคนที่ใกล้ใกล้ตัวกับพี่สอนเป็นไงบ้างฮะกับเพลงเมื่อกี้ถ่ายทอดออกมา
ค่ะ
พูดถึงอดีตผัวเก่าหน่อยค่ะ
หมายถึงว่าเพลงพี่สอนร้องไว้เนี่ยใช่ไหมคะก็เพราะอยู่แล้วนะคะก็เป็นสไตล์ของพี่สอน
ครับผมใช่ครับ อ่า อืม
คือไม่มีใครคือพี่สอนเลยนะคะแต่ว่าสำหรับน้องไผ่เขาก็เป็นสไตล์ของเขาก็เป็นน่ารักน่ารักหล่อๆของเขาเนาะ
อืม อืม ครับ
ค่ะก็ผู้นึงหนุ่มไทยบ้านผู้นึงกับหนุ่มชนบทนะจ๊ะ
อืมหนุ่มชนบทกับหนุ่ม
ค่ะ เอ๊ะอันเดียวกันไหมเนี่ย
ต่างกัน
อันนะฮะนี่ก็เป็นเพลง ของหมั้นเป็นของขวัญนั่นเองนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เช่นกันนะครับอันเดส
ที่ดอกจัน 1237050 หรือว่าตอน 6 โมงนะครับ ตอนที่ YouTube นะครับ GMM Grammy Gold Official นะครับผม
ครับผมเอาละฮะอันเดสเรามาอัปเดตข่าวสารกันดีกว่าครับผมช่วงแฟนโซเชียลครับ
แฟนโซเชียล
แฟนโซเชียลนะฮะอันเดสครับเมื่อกี้อันเดสบอกว่าอันเดสมีเรื่องอะไรจะถามพี่เขาหรือเปล่าครับผม
นะ
เราไปสืบเสาะอะไรมาหรือเปล่าที่มันตรงกับพี่เขาเลย
ผมเหรอ
อะไรอีกคะ
เออ
ไม่นัดกันก่อนนะผมลืมแล้วเนี่ย
ไม่ นัดดินัดกันไปแล้วไง อันเดส
อ๋อวันนี้เราคุยเรื่องเมื่อกี้เราคุยเรื่องทุเรียนใช่ไหม
เออ เออ เราไปสืบเสาะมาใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องทุเรียน
อ่า ใช่ก็คือเราเอาเรื่องนี้มายกเป็นเรื่องของวันนี้เลยแฟนโซเชียล
เรื่องโซเชียลนะฮะ
ทุเรียน
ทุเรียนต้องถามพี่ดอกอ้อครับผมทุเรียนนี่เป็นยังไงฮะ
ชอบชอบ
อ๋อจริงๆแล้วบ้านเกิดอยู่อุบลบ่ค่อยได้กินบักทุเรียนค่ะ
อ่าจริงๆ
ค่ะ
ก็คือแซ่บหลาย
เดี๋ยวงั้นอธิบายก่อนจริงๆแล้วบ้านเขาอยู่อุบลไม่ค่อยได้
ค่ะ
อ่า
กินทุเรียนไง
อยู่ข้างบน
ค่ะ
อร่อยไปข้างบนไปเล่นข้างนอกไป
อุบล
อ๋ออยู่อุบลอ๋อ
อุบล
ค่ะ
อ่า
โอ้โห
อยู่อุบล
ครับครับ
อ่า
แล้วทีนี้อาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสนะคะไป ซุปเปอร์สตาร์ฮาเฮกับน้องก้านตอง
อืม
ใช
นะคะก็ไปกับ
่
FM 95ลูกทุ่งมหานครนะคะก็เขาจะพาไปกินทุเรียน
ลูกทุ่งมหานครค่ะ ใช่
กิน
อืม
ไม่คือวันแรกเขาพาไปไหว้พระก่อนแต่เรา
ทุเรียน
ครับ
ก็ไม่สนใจ
ครับผม
อ่ะ
ไม่ใช่เราคือแบบว่าหมายถึงแบบว่าเรา
เดี๋ยวคือใจนางไม่ได้อยู่ที่วัด
อ่าครับผม
ใจนางไปที่หมากทุเรียนแล้วไปกินที่ทุเรียนแล้ว
อ๋อแค่นั้นเอง
ประมาณว่าจะพูดถึงพี่ดอกว่าใจนางไม่ได้อยู่กับวัดแต่ใจนางอยู่ที่สวนวันต่อไปแล้ว
เหรอ
อืมนะฮะต้องขอบอกว่าทุเรียนเท่าไหร่ครับพี่ราคา
โอ้อร่อยมากทุเรียนพันเนี้ย
ใช่
พันอะไรครับ
กิโลละ500
พันอะไร
500 พันอะไร
กิโลละ 5พันหลงค่ะ
พันหลง
หลง
พันหลงเมือง
พันหลง
ใช่
ลับแล
หลงลับแลนั่นเองนะฮะ
หลงลับแลค่ะ
หลงรับแลเม็ดเล็กๆอ่ะ
หลายคนอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูด้วย
ลูกประมาณเนี้ย
เฮ้ยอ๋ออยากดู
นะฮะนี่ครับมีคลิปให้ดูครับ
มาจากไหนอ่ะ
นะคะมาชิมรสชาติทุเรียนเมืองลับแลนั่นก็คือเมืองอุตรดิตถ์ต้องขอบคุณนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
เธอสวยมากดอกอ้อ
ท่านนายอำเภอมากๆนะคะที่ท่านได้แนะนำ
ขี้เหร่มากเลยสิ
ผลไม้ที่อร่อยมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะครั้งแรกที่ดอกอ้อได้มีโอกาสได้มาชิมอันนี้ก็คือ
หลงลับแลครับ
หลงลับแลนะคะ
ทานแล้วหลงอำเภอลับแลเลย
จริงๆค่ะจริงๆทานแล้วอร่อยมากเลยทีเดียวนะก็ต้องขอบคุณมากๆว่าบ้านเราเมืองไทยนี่มีอะไรที่ดีๆเยอะแยะมากมายที่คนยังไม่เจอหรือคนยังไม่ได้มาโอกาสมาที่นี่นะคะก็อย่าลืมนะคะมาชิมทุเรียนนะคะชื่อหลง
ต้องยกนิ้วใช่ไหมครับ ยอด หลงลับแล
ลับแลนะคะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
เจ้าของดั้งเดิมที่ชื่อหลงก็คือนางหลงมาละเป็นเจ้าของต้น
หลงลับแล
มันมีตำนานใช่ไหมคะ
แล้วก็ มีตำนานแล้วตอนนี้ก็กิโล500 บาทแล้วก็ถ้าทานแล้วมันจะมีลักษณะเหมือนหวานมันนมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะหวานมันจริงอร่อยมาก
ลองชิมดูเลยครับลองโชว์กัน
ชิมมาแล้วค่ะพี่อันนี้ยังไม่ร้อน นะคะต้องขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆนะคะขอบคุณ
ครับครับโอ้สนุกกันเต็มที่เลยครับวันนี้ครับ
อีตุย
โอ้ยนะฮะเดี๋ยวก่อนครับผมพี่ดอกอ้อฮะผมได้ข่าวเรื่องการต่อราคาของพี่ฮะเมื่อกี้ราคาลดแล้วหรือเปล่าครับผม500เนี่ย
อุ้ยไม่ได้ต่อค่ะไม่กล้าต่อเลยนะคะ
ไม่กล้าต่อทำไมฮะ
จริงเหรอคะพี่ซื้อได้400ไม่ใช่เหรอ
ไม่ บอแมน
เอาบอ
350 ไม่ใช่ จริงแล้วโลละ500จริงๆอันนี้ท่านนายอำเภอ
ครับ
ค่ะ
ยืนยันได้เลยนะคะก็เป็น
อืม
ผลเอ้ยเป็นหยังก็เอิ่นหมากไม้ทุเรียน
ทุเรียน
ครับ
เนาะที่แซ่บอีหลีนะคะแล้วก็
ค่ะ
มันจะอยู่ฤดูปีหนึ่งมันจะออกครั้งหนึ่งไอ้พันหลงเนี่ยแล้วลูกมันจะไม่ใหญ่เล็ก
ครับผม อืม อืมครับ
ค่ะ
ๆแล้วรสชาติมันจะแบบว่านมผสมน้ำตาลผสมบักพร้าว
อืม
มันจะกลมกล่อม
กลมกล่อมเวลากินแล้วขึ้นจมูกแบบกลิ่นแบบโชยมาไม่ใช่มัน
มันจะไม่หวานอย่างเดียวหรือไม่มันอย่างเดียว ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นพันหลง
ไม่นั่นสั่นโมเมนต์กินแบบนั้น
นี่พี่กินที่เดียวกันหรือเปล่าครับผมมีไม่มีกลิ่นด้วย
โมเมนหมายถึงเวลากินแล้วความหอมมันจะขึ้นจมูกอ่ะเข้าใจ
อ๋อ
อุ้ยจริงเหรอ
ไหม มันจะอร่อยมาก
อุ้ย
เอ้พี่ไปสวนเดียวกันกับหนูปะเนี่ย
เรื่องเดียวกัน ไม่อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
อ่า
พี่
ทุเรียนพันนี้เนี่ย
อ่ะครับต่อครับ
ทุเรียนพันนี้เนี่ยจะไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะพี่ห่อมาตั้ง4ลูกซื้อมาให้แม่เพราะมันเป็นฤดูวันแม่เนาะพี่ก็เลยซื้อมาฝากแม่หมดตั้ง 2-3 พันพุ่นน่ะ
ฮะ
อืม
อีหลีในซีหน่วยหนนะ
โอ้ มัน
มันผ่าน
อืม
อยู่ได้นานไหมฮะ
มันผ่านวันแม่ไปแล้วพี่
เอาก็นั่นแหละฤดูการแม่ไงวันแม่
ฤดูกาลแม่
ฤดูวันแม่
ฤดูวันแม่
รู้ดูแม่
นะ เดี๋ยวก่อนเราเรื่องทุเรียนเนี่ย
อ่า
เรามาถามน้องทุเรียนกันดีกว่าครับผมดูตัวสิครับไม่ใช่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 
ฮะ เดี๋ยว น้องทุเรียน
อ๋อ
น้องกินทุเรียน
บ้านเขาอยู่จันทบุรี
จันทบุรีจันทบุรีนี่
เออจันทบุรี
อ๋อค่ะใช่
แต่สู้อุตรดิตถ์ไม่ได้ อร่อยจริงๆ
อุ้ยตาย
โอ้ย หาศัตรูแล้วหาศัตรูแล้ว
มิวมิว
มิวบอกว่า
หนูก็ไปไม่ถูก
ที่บ้านคุณแม่เขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนครับ
ขอโทษค่ะคุณแม่
ล้อเล่นนะ
ล้อเล่นค่ะ
เดี๋ยวน้องมิวก็เอามาฝากได้นะ
ได้ค่ะพี่เป็นคนชอบทานทุเรียนมากเลยค่ะพี่อ้อนี่ชอบแบบ
ชอบมาก
ใช่ใช่
<laughs> วันนั้นนี่ไม่ไปไหนเลยยืนเฝ้า
เฝ้าอยู่ไม่ให้คนอื่นเข้าด้วยนะ
เฝ้า ตาช่างเลย
ใช่
อ๋อไม่ พี่อ้อกินเนื้อข้างในนะครับ
กินเปลือกค่ะ
เอากินเปลือกด้วยครับผม
เออ
เดี๋ยวอีนี่มึง
เซนเซอร์
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ
ตูด
พี่สาวทำคลิปแล้วก็ลงในโซเชียลนะครับผมแต่น้องสาวก็ไม่ยอมครับผม
ฮะ
เขาก็โพสต์เหมือนกันเป็นลองกอง
เมื่อกี้พี่สาว กินทุเรียนน้องกิน
อ๋อ
พี่สาวถ้ากินทุเรียน
ลองกอง
ค่ะ
น้องสาว
อ๋อ
ชอบลุง
ลุงกองนะครับผมเป็นลุงผมก็
ลองกอง
ลองกอง
ไปไหนมาที่ไหนคืออะไรครับ
ที่เดียวกันค่ะแต่ว่าตรงนั้นจะเป็นสวนลองกองด้วยแล้วก็เป็นสวนทุเรียนด้วย
อ๋อ
เราก็เลยแบบว่าเห็นลองกองมันสวยมากแล้วสดจากต้นเลยนะสวยมาก
นี่ ไม่ยอมนะ
แล้วเราก็ว่าเอออยากให้คนอื่นเขาเห็นว่ามันเป็นยังไงแต่บังเอิญเห็นลองกองน้อยแต่หน้าหนูว่าใหญ่กว่า
อันนี้นะฮะเป็นภาพที่ไปขโมยลองกองเขานะครับแล้วก็วิ่งเลยเอาฉากวิ่งเลยไม่ใช่นะฮะอ๋อไม่ใช่นั่นเองนะครับอ่ะจบไปนะฮะเป็นเรื่องของกินมาพูดถึงน้องมิ้วดีกว่านะครับผมน้องคนนี้เนี่ยต้องขอบอกว่า
ใช่
แน่นครับผมเสียงดีร้องเพลงแน่น
เดี๋ยว ผมนี่ตกใจเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรแน่น
ตกใจนะเพราะเสียงดีไงร้องเพลงเพราะด้วย
อ๋อเสียงดี
น้องมิวครับได้ข่าวว่าเครียดกับการออกกำลังกายใช่ไหมครับ ตอบถูกยังไงครับผม
ก็ใช่ใช่ค่ะเครียดแบบ อ้วนนะคะก็เครียดกับเรื่องออกกำลังกายนิดนึงแต่ไม่ค่อยเครียดกับเรื่องของกิน
อ๋อไม่ค่อยเลือกเครียดกับเรื่องของกินกี้แอบคุยกับน้องพี่แอบคุยกันนั่งคุยกันน้องครับถามตรงออกกำลังกายด้วยคุมอาหารหรือเปล่า
อ่า
ไม่ได้คุมค่ะพี่กินทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่บางทีก็คุมว่าแบบจะกินแค่ไหนแค่ไหนแต่กินทุกอย่างนะคะแต่จะเอา
คุม
ไอ้กินทุกอย่างนี่คืออย่างเช่น
แค่ไหน เค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
โอ้
ไม่ค่อย
ตัวอ้วนเลยนะน่ะ
ครับคงรถนะฮะ
คนที่เสียงดังเพื่อนหัวเราะดังมากครับโอ้ใช่เลยไปกินด้วยกัน
คงรถอ่ะ เพื่อนไม่ธรรมดาด้วยเพื่อน
เพื่อนอันเดส
นั่งอย่างเงี้ย
พี่ไม่ช่วยนะอันเดสมีเรื่องพี่ไม่ช่วยนะครับผม
เฮ้ย
เจอนะฮะอันนี้น้องมิวส์นะครับผมอยากให้น้องมิวฝากสักนิดนึงเพราะว่าน้องมิวเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นลูกทุ่งดาวดวงใหม่ในวงการอยากให้น้องมิวฝากช่องทางการติดตามน้องมิวหน่อยดีกว่า
ล้อเล่นนะ อ่า IG Facebook อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าเป็น
ใครที่อยากติดตาม
IG นะคะก็ติดตามได้เลยเป็น IG ชื่อ Mewzio on พัสยาค่ะ MEWZIO แล้วก็ underscore on พัสยาถ้าพิมพ์แค่ Mewzio มันก็ขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็ Facebook ก็เช่นกันแล้วก็จะมีแฟนเพจด้วยค่ะแฟนเพจก็จะใช้เป็นชื่อภาษาไทยว่า Mew on พัสยาเลยค่ะ
อันนี้ก็จะมีคิวงานน้องอยู่ใช่ไหมครับ
ไง ครับผมน้องเขาไม่ค่อยลงคิว
มีบ้าง
มีบ้าง
งานครับน้อง
ลงแต่ของกิน
เขาลงของกินกับความต้องของน้องเขาครับผมตามอยู่
นี่ไงพี่ติดตาม
ติดตามน้องใช่ไหม
ผมตามน้องเขาอยู่ครับผมโอ้โหแต่น่ารักดีครับลองตามน้องเขาดูนะฮะ
ถ้าใครที่ชอบโกโก้ฮะ
นะฮะ ใช่นะครับผมเดสพูดถึงเรื่องของกินกันต่อดีกว่า
ฮะ
ค่ะ
สองพี่น้องเขามีร้านเป็นของตัวเอง
อ๋อใช
ร้านที่ไหนชื่ออะไรบ้างครับ
่ ร้าน
นี่ปิดไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว
พูดทำไมอ่ะจะพูดอ่ะ
ไม่ร้านเบเกอรี่ปิดไปแล้วคือนางเปิดร้านเบเกอรี่
ไม่ได้ปิดพี่อย่าพูดแบบนั้นพี่อย่าพูดแบบนั้นมันไม่ใช่ เมื่อกี้รายการนึงก็ถามมาแล้ว คืออย่างนี้คือแบบว่าเจอเบเกอรี่อ่ะคือแบบมันเป็นชุมชนที่เขาไม่ค่อยกินเค้กกันถ้าเป็นเค้กจะเป็นห้างนั้นมิวเนาะ
แต่หนูกิน
ใช่เดี๋ยวมีพี่ปิดไปแล้วคิดใจไปแล้วพี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วเสร็จแล้วก็แบบว่าเราก็เลยแบบมันไม่เหมาะสมเราก็เซ้งให้คนอื่นไปเอาปิดกิจการในเรื่องของเบเกอรี่ไปแต่ว่าก๋วยจั๊บยวนเมียเก่ากับกาแฟยังอยู่ใช่
กาแฟน้องเมียยังอยู่กับก๋วย
ที่
ใช่
จั๊บ
ก๋วย
ที่ไหน
ค่ะ
จั๊บยวน
ครับผม
อยู่ที่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่งค่ะไปเส้น
ซอยหนึ่ง
ค่ะไปเส้นสมมติว่าแฟชั่นใช่ไหมคะตรงไป ตรงทางไหน
เอางี้เดี๋ยวพี่อธิบายดีกว่า
<laughs>
คือเข้าซอยรามอินทรา109 เจอไฟแดงเลี้ยวขวาปุ๊บก็จะเจอร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะหาไม่
ครับผม
พี่รัดมากเลยนะพี่ไม่จังหวะแฟชั่นใช่ไหม
ยาก ไม่ก็คือผ่านแฟชั่นไงลูก
สนามกอล์ฟปัญญาใช่ไหมตรงอย่างเดียวเจอไฟแดงตรงแล้วก็อยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
นี่ร้านเดียวกันหรือเปล่าครับยังเหมือนเถียงกันอยู่คนละร้านหรือยังไงเนี่ย
ร้านเดียวกันเข้าซอยรามอินทรา 109
ใช่รามอินทรา
อ๋อ
พอเจอไฟแดงแรกมันมีไฟแดงเดียวเลี้ยวขวา
109 ค่ะเลี้ยวขวา
มันจะเจอห้าแยกงามนางกะติกนะเลี้ยวขวา
ไม่ใช่สองแยกอย่างเงี้ยสองแยกเหมือนเป็นหนังสติ๊กอะ
ผมเข้าใจครับผม
สามแยก
สามแยก
สอง สอง
บ่แม่นหาแยกดิ
นี่อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมฮะนี่คือร้านเดียวกันหรือเปล่าครับ ผมสงสัยซะเหลือเกินนะฮะอันนี้ก็ลองกันไปดูนะครับผมเพราะว่าพี่ๆเขาก็จะลงกันแหละว่าบางทีเข้าร้านเองด้วยไป
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้กินกันเองเลย
บอกเลยนะพี่กี้ส้มตำอร่อยมากก๋วยจั๊บอร่อยมากแล้วเราแบบว่าหมูยอเรามาทุกวันใหม่ทุกวัน
ครับ อืม
เห็นไหม
ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดบ่าย 3ปิดบ่าย 3:15
ครับผมอันนี้นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่เปิด9 โมง
เปิด9 โมงเช้า
วันนี้ไม่ต้องสงสัยใครนะครับผมจับกล้องมาที่มิ้วครับผม
อ๋อ ตอนนี้หิวแล้ว
เรื่องกินไว้ใจน้องมิ้วค่ะ
<laughs>
ไม่เผื่อแบบไปอุดหนุนพี่เขาไปพาไปทัวร์ด้วยแต่เคยได้กินอยู่ก๋วยจั๊บ
อ๋อ
ใช่ไหม
อร่อยมาก
ค่ะ
ดูหน้าน้องอร่อยมาก
โอ
อร่อยมาก
้
มิว
น่าโฆษณา
อ่ะ
แต่ว่าเค้กพี่ไม่มีแล้วนะ
นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้สาวๆฝากผลงานหน่อยนะครับเริ่มจากพี่ดอกอ้อกับพี่ก้านตองครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ดอกอ้อได้มีโอกาสนะคะมาเปิด MV เพลงใหม่ล่าสุดนะคะนั่นก็คือเบอร์โทรขี้ตั๋วนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะอยู่20ปีแกรมมี่โกลด์อัลบั้มชุดนี้นะคะแล้วก็ใครอยากดาวน์โหลดนะคะ
ค่ะดาวน์โหลดได้ค่ะดอกจัน1237050นะคะแล้วก็ ตอนนี้วางแผงทั่วประเทศแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น CD VCD คาราโอเกะค่ะ
ค่ะหรือไม่ใครอยากติดตามดอกอ้อก้านตองนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ดอกอ้อคนเดียวไม่ใช่ก้านตองมันคนละชื่อเนาะ
อ๋อค่ะ
ดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์นะคะ
ปวดหัว
Facebook นะคะ
ค่ะ
ครับผม
หรือไม่ก็ Instagram ก็คือดอกอ้อทุ่งทองนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ
ค่ะ
ของ
คะ
ค่ะ
พี่ก้านตองล่ะครับ
ของก้านตองก็จะเป็นก้านตอง _thong 2020ค่ะก้านตองค่ะ
มาน้องมิวบ้างครับ
น้องมิวพูดเรื่องชื่อเรื่องอาหารนะครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
โอเคแล้วมิวก็ขอฝากนะคะเพลงโทรหาครั้งสุดท้ายนะคะทั้งเวอร์ชัน lyric แล้วก็ที่เป็น MV นะคะที่ออกวันนี้แล้วด้วยวันนี้ก็ติดตามได้ที่GMM Grammy Gold Official นะคะทาง YouTube นะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากผลงานเพลงโทรหาครั้งสุดท้ายในเวอร์ชันน้องมิวด้วยแล้วก็อัลบั้ม
อืม
20 ปี แกรมมี่โกลด์เพลงของฉันเพลงของเธอเพลงของเราแล้วก็ที่สำคัญเลยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะวันที่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
7 พฤศจิกายนนะคะ
ใช่
อืมใช่
ใช่ ที่กรมทหารราบ11
ปีนี้ค่ะ อยู่ใกล้พี่ดอกอ้อปะเนี่ย
ไม่
แล้วอื่นนะ
ค่ะ
ที่ราบ11 รับรองฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะงานนี้ใหญ่แน่นอนแล้วก็ศิลปินแกรมมี่โกลด์ได้ไปกันครับข้างเลยนะครับวันนี้ต้อง
ใช่
ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณทั้ง3คนมากๆเลยครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณวันหลังมาใหม่นะจ๊ะ
ับ ครับผมความสนุกของเรายังไม่หมดเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋า